เห็นลูกเชอรี่ไหมคะ เชอรี่แดง หวานด้วยนะ ขึ้นบนหลังคาเลยอะ่ะ เก็บไม่ถึงเลย อยู่บนหลังคา อันนี้เป็นด้านข้างนะคะ ด้านข้าง วาสนาก็ขึ้น ขึ้น ขึ้นสูงเท่าบ้านเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ นู้นทางไปนู้น รถวิ่งข้ามไปก็เป็นทะเลแล้วค่ะ ข้ามเขาไปก็เป็นทะเลนะคะ 30,000 BTU และแอร์น่ะ เมืองไทยก็เปลือง เปลืองความเย็น เมืองนอกก็เปลืองความร้อน คือเปลืองไฟ วันนี้เป็นระเบียงด้านในนะคะ ด้านใน แบบมุมนั่งเล่น มุมดื่มกาแฟนั่งชิลๆด้านในนะคะ ระเบียงข้างบนด้านในค่ะ อันนี้เป็นดอกคุ้มเงิน ดอกคุ้มเงินนี่เอามาจากเยอรมันนะคะ เอามาจากบ้านเยอรมัน เขาจะไม่รู้เมืองไทยจะออกดอกไหม แต่ที่บ้านเยอรมันนะ ใบเขาจะใหญ่ เป็นรูปหัวใจและดอกจะสีขาว แล้วก็หอมมาก แต่ไม่รู้ที่นี่จะออกไหม ส่วนนี่กุหลาบหอมนะคะ กุหลาบหอมก็แบบว่าออกแบบยากลำบากมากๆเลย จะรอดไหมหรือเปล่าเนี่ย มะพร้าวนั่นเราตั้งชื่อให้มะพร้าวทองคำ น้ำจะหอมหวานมาก ขึ้นมุมหลังคาเลย เราก็จะเป็นเห็นดอกสตอไหมคะ เราก็เห็นได้ว่าสตอกำลังจะออกฝักและเห็นเป็นดอก เดือนหน้านี้ก็จะได้กินทุเรียน ได้กินสตอ ได้กินลองกองนะ เป็นฤดูผลไม้นะ เงาะก็เห็นแล้วว่ามีดอก เขาว่าปีนี้มะม่วงดก มะม่วงทุกต้นจะเหมือนเป็นปีของมะม่วง มะม่วงก็มันก็อยู่ที่ดินฟ้าอากาศนะ แต่ช่วงนี้มะม่วงทุกบ้านดกหมด ต้นวาสนาเอ้ย วาสนา ต้นวาสนา สูงเทียมบ้านเลยหลังคา ออกดอกก็ให้ฉันเป็นเศรษฐี มีพื้นที่กว้างๆนะจ๊ะคุณวาสนา